สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมา เที่ยวที่เขื่อนสิรินธรนะครับ นี่ที่จังหวัด อุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศของเขื่อนนะครับ ที่นี่จะผลิต ไฟฟ้าแล้วก็เป็น เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ มีที่พักนะครับ อยู่ที่อำเภอสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ ที่นี่จะติดเขตกับ ประเทศลาวจำปาสักนะครับ แล้วก็ อยู่ ที่ช่องเม็กนะครับ มาดูบรรยากาศของเขื่อนครับ มีร้านกาแฟบ้านพัก นะครับ บ้านเป็นหลังก็มีนะครับทุกคน บ้านเป็นหลังคืนละสามพัน สองพันนะครับ ส่วนห้อง เดี๋ยวก็ คืนละพันสองนะครับ ดูบรรยากาศครับ นะครับ เป็นยังไงบ้าง ห้องพัก
ดีอยู่
ดีใช่ไหม รีวิวให้ฟังหน่อยสิ อ้าว
เตียงนุ่มดี
อะไรนะ
เตียงนุ่มดี
เตียงนุ่มดีแล้วยังไงอีกอะ
แค่นั้นแหละ
ห้องสะอาดไหม
สะอาด
นะครับ ถ้า เป็นข้าราชการก็จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเป็น ผู้สูงอายุก็ลด เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ราคาถือว่าถูกมากนะครับ